ครับพบกันอีกแล้วนะสำหรับเบสหนึ่งหัวเบสคิทเช่นเบสเชียงใหม่ของเรานะครับวันนี้พบกับแอดมินพี่แจ็คอีกแล้วนะแอดมินพี่แจ็คก็ยังอยู่ที่หน้าร้านเหมือนเดิมเนาะคอยแนะนำสินค้าที่เข้าใหม่ แล้วก็สินค้าที่ลูกค้าถามกันเข้ามาเยอะๆและก็สินค้าที่ขายดีของเรานะฮะอันนี้ก็จะเป็นอีกตัวหนึ่งที่พี่แจ็คจะแนะนำนะก็คือเตาอบพิซซ่านะระบบไฟฟ้า เพราะว่าการอบพิซซ่าเนี่ยเขาจะเป็นเขาเรียกว่าต้องมี จำเพาะของเขาในการอบพิซซ่าหนึ่งละขนาดของห้องอบเนี่ยจะต้องแบนเพราะว่าจะทำให้ฮีตเตอร์ทั้งบนและล่างอยู่ใกล้กันที่สุดทำให้พิซซ่าได้อุณหภูมิที่ดีที่สุดสองต้องมีอุณหภูมิที่สูงพอที่จะทำให้หน้าพิซซ่าเนี่ยกรอบได้นะครับตัวนี้ก็จะเป็นอีกหนึ่งตัวเลือกนะที่ราคาไม่สูงมากนะแล้วก็ใช้งานได้ดีทีเดียวนะสำหรับตัวนี้นะ ตอนนี้นะครับอันนี้ก็จะมีฮีตเตอร์บน ฮีตเตอร์ล่าง และตั้งเวลา แค่นั้นเองนะครับก็ไม่มีอะไรมากมายเลยเนี่ยอันนี้แค่สวิตช์ไฟส่องสว่างด้านขวานี้จะเป็น power ที่เข้านะฮะไฟเข้าเนาะด้านซ้ายก็จะเป็นไฟส่องสว่างแบบนี้ลองกล้องลองซูมเข้ามาจะเห็นห้องอบของเราห้องอบของเราเนี่ยจะมีหินพิซซ่าอยู่ด้านล่างแบบนี้นะครับเนาะ เพราะว่าการอบพิซซ่าเนี่ยเขาจะไม่วางบนโลหะนะถ้าเกิดว่าเป็นสูตรตำรับดั้งเดิมของเขาจริงๆเนี่ยเขาจะวางบนหินตรงนี้ก็คือว่าใช้เนื้อพิซซ่าก็คือปั้นแป้งพิซซ่ารีดให้กลมแล้วตัวนำตัวพิซซ่านะ วางบนตัวหินตัวนี้เลยนะถึงจะออกมานุ่มละมุนแล้วก็ได้รสชาติของพิซซ่าที่แท้จริงนะครับก็จะมีฮีตเตอร์อยู่ข้างล่างแบบนี้เร่งได้350วัตต์ทั้งบนและล่างแบบนี้นะครับตัวเครื่องก็ทางหน้าก็จะเป็นสแตนเลสด้านหลังก็จะเป็นโลหะนะครับเป็นเหล็กกันสนิมเนาะ ก็ ไม่แพงนะ 18,000 บาทนะถ้าเกิดว่าลูกค้าท่านใดสนใจก็ติดต่อสอบถามเข้ามาทางเบสเครื่องครัวของเราได้นะครับสำหรับวันนี้พี่แจ็คกับเตาพิซซ่าตัวนี้ขอตัวลาไปก่อนสวัสดีครับ